สวัสดีครับพบกับผมสมาร์ทแลนด์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามที่ดินบ้านสวนนะครับ วันนี้สามารถนะครับอัปเดตในพื้นที่ให้ทุกท่านได้ชมนะครับเป็นที่ดินบ้านสวนวิวเขาสาริกานะครับก็ปรับถมพื้นที่ตรงนี้นะครับแปลงนี้นะครับแปลงสวยแปลงพรีเมียมเลยนะครับ453 ตารางวานะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับยาวไปถึงตรงนู้นนะครับนู่นครับก็เป็นสนามหญ้าตรงนู้นนะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้ เราปรับถมดินให้นะครับนี่ครับก็ จะถมให้เสมอตรงนี้เลยนะครับสามารถที่จะสร้างปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจแปลงนี้นะครับไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดนะครับก็เป็นแปลงที่สวยนะครับติดริมน้ำนะครับแล้วก็แปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับที่เราแนะนำนะครับก็จะเป็นแปลง A1 A2 นะครับพื้นที่ 544 ตารางวานะครับ2แปลงนี้นะครับติดริมน้ำนะครับก็ภายในโครงการของเรานะครับทั้งหมดมี 8 แปลงนะครับตอนนี้ว่างอยู่ 2 แปลงนะครับที่ติดริมน้ำนะครับถนนตรงนี้นะครับถนนลาดยางสาธารณประโยชน์นะครับไฟฟ้าพร้อมเลยนะครับไฟฟ้าประปาเรามีให้นะครับ และที่สำคัญก็อินเทอร์เน็ตนะครับที่นี่ก็มาถึงนะครับท่านที่สนใจนะครับแปลงนี้ไม่แพงเลยนะครับติดต่อที่คุณสามารถนะครับ 0878079350 นะครับด่วนๆนะครับมีจำนวนจำกัด 2 แปลงสุดท้ายนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ